หลังจากที่ฝนตกมาประมาณสี่สิบห้านาทีครับ ก็เบิ่งความเขียวชอุ่ม พืชตอบสนองเร็วที่สุด เนี่ยเป็นคือหลังจากที่ตกมาแล้ว สี่ประมาณสี่สิบห้านาที ก็ถือว่าแห้งพอใช้ได้อะ นี่เขาก็มาสำรวจเบิ่งปริมาณน้ำมันสิมากมันสิน้อยส่ำใด อ่าไอ้ตรงเนี้ยเขาบ่ได้แล้วตรงนี้ ตรงนี้ต้อง ต้องถอดรองเท้าย่างเอา ถอดรองเท้าย่างเอาฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ อันนี้เป็นทาง ทางน้ำ เข้าลงสาหลังจากที่น้ำไหลร่วมมาจากข้างบนก็สิมาไหลร่วมอยู่ตรงนี้แล้วก็สิไหลลง อ่า บ่อกักเก็บของผมต่อไปซึ่งซึ่งตรงเนี้ยจริงๆอ่ะผมยังไม่ต้องการเปิดให้น้ำมันลงไปอย่างรวดเร็วต้องการให้มันขังซะก่อน ต้องการให้มันขังและให้ดินมันชุ่มชื้นน่ะยังไม่ต้องการให้น้ำมันลงไปเลยทีเดียวให้ลงไปหนองสาเลยทีเดียว อ่าถ้าอยู่ในป่าไผ่ที่นี่มักถือใจเล็กน้อยลูกหลานและเล่นน้ำพุ่นนะป่าไผ่ อ่าน้ำป่าไผ่ขังเต็มเลย มื้อแรงนี่จักอึ้งและสีห้อง จักอึ้งจักเขียดจักกบและสีห้อง แต่ว่ารถนี่คือสิออกบ่ได้แล้วรถผมอ่ะ สิออกบ่ได้อยู่ประมาณสามมือพุ่นละพ่อเอ้ย <laughs> อันนี้ย่างได้ไอ้ไอ้ตีนตีนหยุมย่างได้นี่ เพราะว่ามันลื่น มาเบิ่งปริมาณน้ำอยู่ใน อันนี้น้ำอยู่ป่าไผ่ ที่นี่ก็สามารถเฮ็ดไผ่อันนี้มันเป็นขังเมื่อก่อนนี่มันสิบ่ขังเมื่อก่อนน้ำมันสิไหลไหลรวดเดียวลงหนองสาเลยที่นี่มันสิเป็นการขังน้ำ การมาน้ำการการให้น้ำมันขังอยู่ตรงบริเวณสวนไผ่แห่งนี้สิได้ออกดอกออกไอ้สิได้ออกนอนอกฤดูหรือก่อนฤดูต่อไป ออกก่อนเขาแน่นอนออกก่อนนอไม้อยู่เทิงผู้แน่นอนเนื่องจากว่าเฮาสิเปิดน้ำขังไว้ตลอดเวลาครับ เอาละที่นี่กลับมาเบิงอยู่ในหนองสาว่ามันสิมีน้ำมากน้อยส่ำใด อันนี้ก็ท่วมขัง ตอนแรกว่าสิเปิดน้ำมาหดหญ้า อ่ะตรงนี้ก็ถือว่าดีอะครับ ถือว่าเป็นผลดีนะ จากเดิมที่น้ำอยู่ตรงนี้มันสิไหลยาวเลยและก็ดินตรงนี้เป็นดินที่แห้งแล้งมากเนี่ย บริเวณตรงนี้เป็นดินที่แห้งแล้งหลังจากที่เฮาสร้างถนนมาขวางไว้ การสร้างถนนขวางไว้ก็ได้ประโยชน์หลายอย่าง หลักๆเลยก็คือเป็นการกั้นน้ำ ตรงนี้มันสิปลูกหยังบ่ได้เพราะมันเป็นดินที่ดินที่บ่ดีเป็นดินแข็ง เพราะดินแข็งแล้ว น้ำมาทีเดียวมันก็ไหลลงเลยน้ำสิบ่ได้ขังไว้ที่นี่น้ำขังเมื่อน้ำขังแล้วเขาก็สามารถปลูกพืชปลูกต้นหมากรากไม้อีหยังต่างๆได้อีกเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้ไม้เสาที่สิเอามาล้อมสระหนองสา เสาหัว เออ ก็หลายน้ำขึ้นมาหลายเติบอะครับหลายอยู่ ขึ้นมาหลายเติบหลังจากที่ โอ้หญ้าผมนี่ขึ้นงามคักแล้วบัดนี้หญ้า หญ้าตอนแรกว่าสิต่อน้ำมาหดหญ้า นี่ก็บ่ได้ต่อแล้วมื้ออื่นค่อยสิเฮ็ดค่อยสิต่อทีเดียว เขียดอีแอะได้ยินเขียดอีแอะยัง แผงโซลาร์เซลล์ อีกาก็อยู่เลาะนี่ละอีกาก็ได้ อ่าได้ยินเสียงเขียดแล้วอันนี้ผมเตรียมอุปกรณ์ไว้ที่ต่อน้ำแล้วนะ นั่นเป็นท่อพีอี ที่สิต่อน้ำ ใส่รองเท้ามาบ่ได้อะครับ เพราะดินมัน มันเป็นขี้ขี้เลน โอ้ยโอ้ยตายตาย ชุ่มฉ่ำไปหมดนะเอาได้สำนีก็ยังดีอะครับ มืออื่นครับ พักเครื่อง โอ้บ่พักมืออื่นกับบ่พักคือเก่าดูดคือเก่า <laughs> สูบคือเก่าสูบมันอยู่นี่แหละ เพราะว่าเขาเฮ็ดไม่ใส่แล้วเด้ สูบเอาไปขังไว้แห้งหลายแห้งดีน้ำเอาไปแปลงได้ก็ได้น้ำแต่ว่าบัดนี้ผมสิต้องแก้ปัญหาว่ามันขังอยู่ข้างนอกเขาต้องต้องกั้นข้างบนน่ะ กั้นเป็นขั้นข้างบน ให้ให้ดินมันชุ่มฉ่ำแบบนี้แล้วต่อไปบ่ยากกั้นข้างบนแล้วให้น้ำมันขังข้างบนเวลาตกมาให้มันขังข้างบนล้นจากข้างบนค่อยให้มันลงมาข้างล่าง มันบ่แม่นว่าตบทีเดียวกับอันนี้เอามาขังอยู่ข้างล่างเลยเนี่ยแบบนี้มัน มันก็ดีสำหรับข้างล่างแหละข้างบนก็บ่มีน้ำ เขาต้อง ต้องกั้น ต้องปั้นคันแท้ เอาไปเบิ่งไก่ปลาดูมันเป็นยังไงบัดนี้ เปียกบ่หรือจังได โอ้ฝนตกสาดบ่มีหม่องอยู่เลยพอเลย ตาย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 โอ้ยตายตายตายนั่นซะแล้ว สาดบ่มีหม่องอยู่เลยฝนน่ะ เปียกมัด โอ้ อึบ ก็ถือว่าวางแผนไปได้ประสบความสำเร็จอยู่พอสมควรคือในการเปิดน้ำเข้าหนองสาจากเดิมที่น้ำที่ขังอยู่ตรงบริเวณเนี่ยครับ เนี่ยฝนตกมาน้ำที่ขังอยู่บริเวณนี้มัดเลยนี่เป็นอ่างเลย ก็พอดี ความคิดของไอ้เรื่อง เนี่ยจากความคิดของไอ้เรื่องครับปล่อยเขาเปิดตรงนี้ขึ้นมา เปิดตรงนี้ขึ้นมาให้น้ำมันไหล น้ำทั้งหมดที่ไหลลงมาทางนี้ก็ให้มันมาพี่หมดเลย เพีย ไหลออกไปไหลออกไป ให้มันขังอยู่นี่ละบ่เป็นหยัง ดี น้ำขังอ่ะดี เขาบ่ต้องให้มันแห้งเร็ว หญ้าก็จะได้งอกงามเจริญงอกงามแล้วบัดนี้ อ่าโอ้เปียก เอาเป็นหยังคือเปียกพอไปนอนอีหยังไปนอนอยู่ใส่คือเปียก ฮะ เปียกตัวนี้เปียกแสดงว่าบ่ได้ไปนอนน้ำมูแหละนี่ เปียกนี่ ต้องไปให้อาหารจักหน่อย มันฝนสาดเปียกเหมือนบ่เนาะบัดนี้เนาะ โอ้ยเข้าได้บ่บุนี่ โอ้ย เข้ายากคัก โอ้ย ลม เออก็ มาให้อาหารจักหน่อยก่อน ก็บ่สาดเท่าใดดอกสาดแน่ธรรมดาละ โอ้แต่ว่าสาดถึงห้างไก่หมดเด้นี่ จะได้แก้ไขไหมนี่ ไปเบิ่งตรวจสอบเบิ่งห้างไก่ก่อน เปียกบ่ถ้าเปียกบ่ได้ โอ้เปียกเด้อ เปียกอ่ะ อันนี้มีหน่วยหนึ่ง อันนี้ก็มีสองหน่วย มันเปียกอ่ะ อันนั้นก็มีหน่วยหนึ่ง เออ หลังคากับหัว สร้างจักสร้างมาตรฐานหรือบ่มาตรฐาน หลังคากับหัว นี่บ่มีทั้งพุ่นก็มีสองหน่วยสามหน่วย อ่า อ่าก็จะให้อาหารจักหน่อย